สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ หลังจากที่เอ่อ ยู เอฟ โอ Thailand นะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานมากนะเกือบเป็นปีอะนะ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่ว่างนะครับก็เลยมาลงคลิปนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อมาบอกในเรื่องของศาสตร์พุทธคุณ แล้วก็ในศาสตร์ของ เอ่อพระต่างๆนะครับ อันนี้ผมก็ เอ่อไปเรียนในเรื่องของการจับพลังงานจากอาจารย์เอมานะครับ ก็ ก็ได้เช่าบูชา นี่ วัวธนูทองนะครับวัวธนูทองของอาจารย์เอนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ แรงพอสมควรนะ ก็คือถ้าถ้าเราจับ ให้ผมผมเอาตามชื่อเลยนะ ก็คือเป็นวัวธนูทอง ก็คือผมเอาสีทองเลยนะครับนี่ นะ ก็ผมค่อนข้างที่จะ ติดตัวนะเอาเอาติดตัวตลอดนะครับผม ก็ฝากคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยว เอ่อ ยู เอฟ โอ Thailand น่ะจะจับให้ดูว่าพลังงานของ บัวธนูทองเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวติดตามไว้นะครับ ติดตามไว้ ขอบคุณมากครับ